เอกกี้เมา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 
สนับสนุนโดย Neo Strata มหัศจรรย์แห่งการผลัดผิวใหม่
เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะเลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะอ้าวยังหรอกค่ะ
อ๋อยังหรอกค่ะ ไม่คิดมีใหม่หรอกค่ะมีแฟนกับเขาหนึ่งคนละพี่ก็ขี้บ่นจนหนูทนไม่ได้เช้ามาก็ปั่นแต่งานละดึกดื่นถึงบ้านก็จะ
โอ้ ยดังเกินบ่นมีบ่น นี่ คุณพี่คะ
<laughs> อยู่ตรงนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณแม่ อุ้ยคุณแม่
ทำไมอะคะ
ปอดบวมเหมือนไม่สบายหรือเปล่า
จะบ้าเหรออาบน้ำเย็นนะแต่เมื่อเช้าเนี่ย
เดี๋ยวก่อนวันนี้ฉ่ำโบะนะ
นิดนึงไปงานมา
พี่อรไทย
โอ้ไปอาม
นี่ก็ดังนะ
ไม่ยอมเปลี่ยนให้พี่แต่งตัวสวยตั้งแต่แรกโอ้นี่เล่นคนละนิดตกเรตติ้งลดก็ชูด
พี่ อร อุ้ย สายตา
ทำไมฮะไม่น่าก้มเลยอะ
เอาพี่อรไทยไปนั่งก่อน
โอเคนั่งไหนอะ
พี่นั่งมุมไหนสวยคะ
มุมนี้ได้ปะ
มุมนี้ใช่ไหมคะ
ได้ไหม
งั้นให้มุมนี้ค่ะ
เอา ทำไมเป็นคนตามใจแขกรับเชิญอย่างนี้อะ
ซิดดานไหวไหมคะ
โอเค thank you
โอเค วันนี้คุณพี่มาสวยฉ่ำโบ๊ะขนาดนี้คุณน้องก็เลยมีครีมตัวใหม่มอบไปคุณพี่
โอเค
เป็น Ultra Moisturizing Face Cream นะเป็นครีมเสริมการผลัดผิวสูตรใหม่ด้วย PHA ที่สกัดมาจากผลไม้นานาชนิดนะฮะสูตรพิเศษเลยเฉพาะ Neo Strata ซึ่งนำเข้าจากอเมริกาเท่านั้นนะคุณพี่
โอ้ยมาไกลอะถ้ามาไกลขนาดนี้ไม่ดีไม่ได้อะ
ใช่ครีมตัวนี้นะซึมเข้าไปเข้าผิวของเราอย่างนุ่มนวลช่วยเสริมการผลัดผิวที่หยาบกร้านให้หลุดออกอย่างอ่อนโยนให้คุณพี่เนี่ยนะเผยผิวกระจ่างใสและดูอ่อนเยาว์นะฮะจาก 80 เหลือ
อ๋อ ค่ะ อือหือ
25
เอาสัก30พอไหม
โอเค30เหลือ 20 นะซึ่งเหมาะกับทุกสภาพผิวด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้นะมีแจกให้พี่ฮายด้วยนะฮะ1 ชุดเลยนะคะพี่ฮา
เออ ค่ะโอ้แจกเลยโอ้ขอบคุณค่ะ
ย แต่คุณผู้ชมทำตาปริบๆแบบพี่ฮาย
อยากได้ใช่ไหม
คุณผู้ชมบอกตายแล้วแล้วพวกเราจะได้ไหมคุณผู้ชมต้องโทรเข้ามานะ
ต้องโทรเข้ามาทำยังไงบ้างต้องโทรเข้ามาที่
ง่ายมากโทรเข้ามาที่ 0814268817 และบอกสโลแกนของ
อ่าฮะ
Neo Strata แค่นั้นถูกต้อง2สายแรกรับเลยผลิตภัณฑ์จาก
ค่ะ
Neo Strata มหัศจรรย์ในการผลัดผิวใหม่คร
ทั้งัเซตเลย
บ เราก็พาพี่ฮายขึ้นมาที่ชั้น 32 นะฮะ 360 Jazz Lounge ไฮโซหมุนบรรยากาศโดยรอบเห็นกรุงเทพหมดเลยนะ
โอ้ ถ้าเหมาะใช่เอกกี้รู้ไหมว่าพี่ไฮเคยมานั่งที่นี่ครั้งหนึ่ง
จริงหรือเปล่า
มากรุบกริบเบาๆอ่าฮะแบบว่าพลัสซี่นิดๆอย่าพูดไปเดี๋ยวคนเขาก็รู้หมดแจ๊จี
ตอนปาร์ตี้อย่างนี้เหรอ พาผู้ชายมาใช่ไหม ใช่ไหม เดี๋ยวนี้นะแอบกิบนะไม่บอกน้อง
ก็มีบ้างอะไรบ้างแหมพูดแล้วเปรี้ยวปาก ขำๆกันท่านผู้ชมไม่มีอะไรมานั่งกรุบกริบกับเพื่อนๆค่ะ
กรุบกริบที่นี่ไฮโซมากแล้วก็บรรยากาศดีมาก
ที่สุด
เราอยู่ที่มิเลเนียมฮิลตันกรุงเทพ
ถูกต้องค่ะไม่ไกลค่ะมาใกล้ๆสบายแล้วแถวนี้นะเห็นทานน้ำแบบว่าเขาเรียกทานน้ำหรืออะไร
ใช่ค่ะ จริง ทานน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาดีกว่าไหมฮะ
ไม่น่าเจ้าพระยาดีกว่านะคะ
แล้วไม่ได้อยู่อิตาลีหรือซันโตรินีนะฮะ
ใช่ แหมเรียกทานน้ำ
นี่เล่าที่มาของอาภาพรนครสวรรค์หน่อย
ฮะ เล่าตั้งแต่ไหนเอาตั้งแต่แรกหรือว่าเอาปัจจุบันตอนนี้ตั้งแต่แรกนี่ซึ่งจริงๆแล้วเหมือนเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่เขารู้จักหมดแล้วอาภาพรเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไง
จริงๆ จริงๆ เอาเท่าที่พี่ฮายเล่า
โอเคเอาเท่าที่อยากเล่าละกันเนาะ
เท่าที่อยากเล่าหนูก็ดื่มน้ำส้มไปพี่ก็เล่าไปสิ
ใช่ถ้าถามว่าตอนนี้นะไอ้กี้เราทำงานไม่แตกต่างกันหรอกนะไม่ได้หยุดเลยนะสักวันหนึ่ง
เวลาจะชิงช่องเนี่ยนะฮะยังต้องขออนุญาตเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะเพราะว่า
ทีมงานคะขอชิงช่องหน่อยค่ะเพราะเหนียวแล้ว
<laughs> สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเวลาทำงานขอก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่จะทำไหม
ทำเพราะว่าเราแต่งกับงาน
ทำ <laughs> ใช่
หลายคนบอกว่าอุ๊ยตายละไม่ใช่ว่าคนขี้เหร่นะถ้าไม่มีสามีจะเป็นไปได้เหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้จะไปบอกทำไมบางทีคนถามมากคุณคะมันเรื่องส่วนตัวของดิฉันคุณคะมันเรื่องส่วนตัวของดิฉัน
ใช่อย่ามาถามมากคือถ้าเรามีแล้วเขาไม่ใช้เงินกับเราเราขอไม่มีดีกว่า
อย่ามาถามมาก ขอไม่มีดีกว่าเก็บไว้เข้าห้องน้ำอย่างเดียว
เรารอท่านจะสวยดีมะ
อะไรนะ
<laughs> เรารอท่านจะสวยดีมะ
เออ แต่จริงๆท่านไม่ได้ดูเลยเหรอท่านชอบ
<laughs>
สไตล์แบบนี้ใช่ แต่พี่ต้องไปโกกผมสีดำใช่ไหมไอ้เกี้ยโอ๊ยตายแล้ว
เธอต้องถ่ายรูปนะเธอต้องโพสต์นิดนึงนอกเรื่องมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ใครเป็นคนเรียกอาภาพรนครสวรรค์
ใครเป็นคนเรียกอภพรนครสวรรค์
เธอเรียกตัวเองไหมคุณพี่เรียกตัวเองป่ะ
เมื่อก่อนไม่ชอบชื่อนี้เลยนะเอก จริงๆมีความรู้สึกว่าชื่ออะไรวะยาวมากเลยจะบ้าเหรอเขาชื่อกันแค่ยุ้ยคำเดียวยุ้ยญาติเยอะ
แล้วตอนแรกชื่ออะไร
ยิ่งยงยอดบัวงามยิ่งยงแค่สองคำมนต์สิทธิ์คำสร้อย
หรือว่า นี่ไงก็เป็น
ฝนธนสุนทร
พรนครสวรรค์
ซึ่ง พรนครสวรรค์น่าจะแค่นั้นก็พออาภาพรนครสวรรค์7 พยางค์
เจ็ดพยางค์โอ้ใครอ่ะ
แล้วมันยาวมากแล้วซึ่งคนแบบเรามีความรู้สึกว่าคนต้องจำเรายากแน่ๆตั้งชื่อนี่มา9 ปีเอกกี้กว่าคนจะจำได้ใช่ปะ
เฮ้ยแต่ไป
ตอนที่จริงๆตอนที่เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ ยังหรอกค่ะไม่คิดมีใหม่แล้ว
ค่ะ
คนจำเราไม่ได้จำชื่ออภพรไม่ได้แต่จำได้ว่าเฮ้ยเลิกเราเข้ามาแล้ว
เออป่ะ เอ้ยเลิกแล้วค่ะเลิกแล้วค่ะ
อารมณ์เสียปะ
อารมณ์เสียปะ
ก็นี่ไงก็เป็นที่มาของเป็นอารมณ์เสียได้ป่ะ
นี่ไงนี่ไง จนมาชอบไหมชอบไหมนี่คนเริ่มรู้จักว่าอ๋อ
โอ้โห เพลงพี่ไฮดังนั้นเลยอ่ะ
เห็นพี่ไฮดังนั้นเลยอ่ะ
มันก็ไม่มันก็ลากยาวมาแล้วทำไมแบบว่าโกรธอะไรพี่วะ
อีจ๋า
ไม่ใช่
ดังทุกเพลงเลยอ่ะดังแล้วสิดังแล้วอย่างเงี้ยงานจ้างก็เยอะไง
ดูหน้าเวียงเวียงไงล่ะ ฮะ ก็เบาๆ
ถ่ายรูปลงอินสตาแกรมตลอด
โอ้ย
ไม่รู้แบบว่า
ก็มีบ้างตอนที่เขากำลังนิยมกัน
อยู่ในรถตู้ยังถ่ายเลยคิดดูดิอยู่ในรถตู้ก็ถ่ายอยู่ในห้องน้ำดีนะไม่ถ่ายในห้องน้ำ
มีบ้างแต่เราเก็บมุมก็จะตั้งแต่เลิกแล้วค่ะชอบไหมคนถึงจำชื่อเราได้
ใช่
แล้วมาใครไม่มีเมียไม่มีเมียยกมือมายุยุอันเนี้ยก็มีมาแล้วก็กลัวเมียไหมใครไม่กลัวตอนนั้นอ่ะมันก็มาเรื่อยๆแล้วก็จน
เพลงพี่ฮายจะมีลูกเล่นเนาะ กลัวเมียไม่มีด้วยเหรอ
มีถามว่ากลัวเมียไหม ใครไม่กลัวถ้าไม่กลัวก็ยกมือ
เออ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 
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จนมาอารมณ์เสียจนมาน้องนอนไม่หลับ
อารมณ์เสียอารมณ์เสียอันนี้นะ
น้องใช่แล้วน้องนอนไม่หลับ
ใช่ไหม นอนไม่หลับ
น้องนอนไม่หลับ
ไม่หลับกระซับกระซ่าย
หัวใจละมันกระซับก็ส่าย
เออเออเออ
พอขึ้นเพลงแต่ละเพลงเราจะจำได้ใช่ป่ะ
เราจะจำได้เพราะว่าพี่ไฮเขาจะมีแบบ
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะใช่
ความซนความแบบว่าเอ๊ะผู้ชายเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยเขี่ยๆอังๆหน่อย
ไอ้ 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 อะไรเงี้ย <laughs> ถึงนั้น
อันนี้หื่นนะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้ดูหิว
ก็มาจนมาถึง เชบะ
โอ้โหแล้วทุกคน
เชบะ5 ปีแล้วนะไอ้กี้5 ปีแล้วยังไม่ได้ออกอัลบั้มเป็นตัวเองเลยได้จะไป
คือ จริงว่า
feat กับคนโน้น feat กับคนนี้ featuring กับคนโน้นคนนี้ไปเรื่อยๆก็ใช่อ่ะสิ
ไม่มีเวลาทำไง แล้วก็รับงานจ้างทุกงานงานจ้างนี่ทุกงานเลยทอดกฐินใช่ไหม
ก็ <laughs>
งานอะไรบ้าง
มีงานช่วยด้วย
หลักๆเมาส์มอยไปสิ
ก็มีช่วงนี้กฐินจะเยอะ <laughs> เอาเงินจากกฐินมาจากวัดนี้เอาไปให้วัดโน้นอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
มันเป็นเรื่องปกติของศิลปินทั่วไปอ่ะพี่ว่าเมื่อสมัยนั้นก็ไม่เบานี่เมื่อ 17-18 ปีที่ผ่านมาใช่ไหม
ครับ สมัย UHT 11ปี เป็นรุ่นพี่ของพี่ไฮนะ
ใช่ไหมล่ะสวัสดีค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ไม่ต้องอะแต่รุ่นพี่ตอนนี้นำโกยรายได้ไม่นำมากเลย
นี่ก็ธรรมดาซะที่ไหนไม่ได้แตกต่างกันเลยอย่าเพราะว่าจ่ายลูกน้องหมดละ
<laughs> ภาษีไม่ต้องมายุ่งนะฮะ เอาขึ้นไหม
อารมณ์เสียไม่ขึ้นละ
ดื่มได้ดริงดริงดริงนิดนึงนะฮะอ่ะทราบมาว่าพี่ไฮของเราเนี่ยนะฮะสมัยตั้งแต่แบบเด็กๆแบบเบาะเลยประกวดตามงานวัดตลอด
ค่ะ โอ้โห
ชอบเหรอ
ชอบร้องเพลง
อืม
แล้วมีความรู้สึกว่าเราได้ยินเสียงเพลงแล้วเป็นคนที่จำเพลงแม่นมาก
เออพี่ไฮ
เพลงพี่พึ่งเนี่ย นักร้องบ้านนอกเมื่อสุริยนต์ยำสนธยาเราฟังแค่รอบสองรอบเราร้องได้เลย
เราฟังแค่รอบสองรอบเราร้องได้เลย
อืม
แล้วก็ชอบมีความรู้สึกอุ้ยตายแล้วทำไมเราร้องเพลงแล้วเราฟังเสียงตัวเองอ้าวฉันร้องเพลงเพราะ
เออเออเออ
ในความรู้สึกตอนนั้นน่ะก็คนรอบข้างเขาบอกอุ้ยนี่เขามีเวทีประกวดทำไมหล่อนไม่ไปละยา
ตอนนั้นคือเพลงลูกทุ่งร้องเวลาประกวดนี้ใช้เพลงของใครครับพี่พึ่ง
ก็เพลงพี่พึ่งส่วนใหญ่
อ๋อ
ก็จะเป็นเพลงตามยุคตามสมัยกระแสเข้ามาซิ
เออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ยรู้แล้วอย่าบอกรู้แล้วอย่าบอกรู้แล้วอย่าบอกกับใครนะอะไรพวกนี้เอามาหากินหมดเลย
เออ แล้วเวลาเราร้องฮัมฮัมหรือว่ามีใครบอกเราไหมว่าอุ้ยเธอไฮเธอร้องแบบรถอ่ะ
มีเนี่ยคนรอบข้างคุณรู้ปะ
อ๋อมันทำให้เรามั่นใจมา
คนชาวบ้านรอบข้างมั่นใจสิเขาก็จะเป็นคนยุว่าไปสิคะ บางทีงานวัดงานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่กนจุกผมไฟมีเครื่องไฟดิฉันก็ไปขอเขาร้องเพราะอยากโชว์เสียงเพราะทุกคนบอกว่าเราร้องเพลงเพราะ
อ๋อเหรอ เออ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 
อุ้ยเราชอบเรามีความรู้สึกว่าแบบว่าเราต้องร้องอ่ะ
นี่คือ Born to be คนที่เป็นนักร้องนะมันจะมาอย่างนี้เนาะ
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยแถวบ้านนะต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะมีแบบนะเขาชอบเต้นรำวงกันเหมือนนกเพนกวินน่ะเต้นล้อมกันเป็นแถว
เออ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 
แล้วก็ท่าเดียวอ่ะ1 2 3เตะ3 4 5เตะอะไรอย่างเงี้ย
อืมตอนนั้นเราได้ตังค์ไหมเวลาเราไปประกวดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ได้ประมาณ 5 บาท 10 บาทไม่ได้ประกวดอันนี้ร้องให้ชาวบ้านเต้น
โอ้จริงเหรอ อ๋อร้องปกติเลย
ร้องให้ชาวบ้านเต้น
5 บาท 10 บาท
ลูกใครว่าอ๋อลูกตาแหนงอุ้ยตายคนรู้จักชื่อพ่อหมดเลย
อ่าเออเออเออ
ลูกตาแหนงมาร้องเพลงเก่งไปตามมันมาเขาก็มารับไปร้องเพลงให้ชาวบ้านเต้นกัน
เออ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  ตอนนั้นเราเชฟบะมา
อ้วนอ้วนมากไอ้กี้อ้วนแล้วดำมาก
<laughs> เหรอฮะ แล้วตอนนั้นคือเราก็เชฟบ้าของเราอยู่แล้วแต่เราก็สุดสวิงดิงโก้ของเรา
ก็ไม่แคร์ ไม่แคร์ ฉันคิดว่าฉันสวยมาก ไม่เคยแคร์อะไรเลยจริง
แต่งหน้าป่ะปอตัวเราแต่งหน้าดูก็เปลือยๆสวยๆมี
ไม่ มาเป็นปริงเลยมาดำ <laughs> มาแบบเขียวก็จีมาจะ
<laughs> แล้วก็เต็มที่เหมือน
เต็มที่แล้วเต้นสะบัดไม่แคร์สื่อเพราะสื่อไม่รู้จักเราตอนนั้นน่ะเราก็ไม่แคร์
เราก็เต็มที่ของเราเราก็5 บาท 10 บาทมาซิมาซิ
5 บาท 10 บาท มีวันหนึ่งร้องได้100 กว่าบาทว้ายตายแล้วเรามีความรู้สึกเราไปเกี่ยวข้าวต้องวันหนึ่งยังไม่ได้ถึง100เลยอ่ะแต่นี่เรามาแหกปากร้องอยู่แค่ชั่วโมง 2ชั่วโมง
อุ้ยเลิศอ่ะ เราได้เป็นร้อยเนาะ
5 บาทเอามาหยอดกัน3 บาท 5 บาทได้เต็มมือเลยคุณ
นั่นก็เป็นที่มาเหมือนเป็นประสบการณ์ให้พี่ฮายเนี่ยแบบว่าได้มีโอกาสก้าวเข้ามาการเป็นนักร้องได้ป่ะ
ใช่ ถูกต้องเขาก็จะมีเวทีประกวดทั่วไปเราก็ไปขึ้นทุกเวทีแล้วได้ที่หนึ่งบ้างได้ที่สองบ้างได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วจนแบบว่าก็มาเข้าวงการ
เข้าวงการยังไงได้เข้ามาอยู่ในสังกัดของพี่พึ่งเลยป่ะ
จริงๆอะเข้านี่แหละที่มาของพี่พึ่งเนี่ยแหละค่ะ
เออ
บริษัทตอนนั้นเป็นบริษัทไม่ใช่นักมวยนะชื่อบริษัท Boxing Sound
เออ
Boxing Sound เนี่ยเจ้าของบริษัทเนี่ยเป็นเมื่อก่อนเขาทำค่ายมวยมาก่อน
ครับ
เขาก็เลยคงชอบชื่อนี้เขาก็เลยมาตั้ง
เออ
ตอนนั้นเขาทำวงพี่พึ่งแล้วก็พี่เอกชัยศรีวิชัย
อืม
เขาบอกว่าประกวดรับสมัครแดนเซอร์นักร้องประจำวงพุ่มพวงไอ้ยะ
อุ้ยเราอยู่ เอ้ย
เฮ้ยตอนนี้เราอายุ16แล้วนี่ว่า17แล้วอยากไป
16 17
ใช่
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว10ประมาณ17แล้วอะค่ะตอนมาขอพ่อก็ไม่ให้มา
พี่ไฮ คุณพ่อห่วง
อุ้ย ห่วงสวยมากไงลมเสียได้กินน้ำก่อน
<laughs> คุณพ่อห่วงใช่ปะ
กินน้ำกัน
เมาส์มอยดื่มน้ำหน่อย
ไม่ให้มาพี่อ้อนวอนพ่ออยู่ประมาณเดือนหนึ่งพ่อใจอ่อนให้มาว่า
คุณพ่อบอกหนูสวยหนูไม่ทำร้ายใครหรอก
<laughs> พ่อกลัวจะบังงับคอคนอื่น <laughs> ก็เลยเข้ามาอยู่วงพี่ไม่ใช่วงพี่พึ่ง
ครับ
มาอยู่วงพี่เอก แต่เรามีความรู้สึกว่าทำไมไม่ให้เราอยู่วงพี่พึ่งวะเรามาเราต้องการจะมาอยู่วง
พี่เอก ไอดอลของเรา
ราชินีลูกทุ่งแต่ไปอยู่วงพี่เอกเขาไปร้องเพลงนักร้องคั่นเวลาไปร้องก่
อืม อุ้ย ร้องไงร้องไงอะ
อนพี่เอกจะขึ้นเวที
ร้องยังไงอ๋อเป็นนักร้อง
จนเหลือคณะเลยมาเสี่ยงดวง ร้องแบบว่าร้องแล้วก็รู้แล้วอย่าบอกโอ้สองเพลง
แล้วล่ะ
ก่อนหัวหน้าจะออก
แล้วตอนที่เราไปร้องขั้นเวลาอย่างเงี้ยเราได้เช็ค
เต้นกระจาย
feedback ไหมแบบคนดูเขายังไง
อุ้ยได้พวงมาลัยทุกพวงทุกวัน
ลดเนอะ
ได้ก่อนหน้าแบบว่า 3-4 พวงได้ตลอด
ลดเนอะลดเนอะ
<laughs> ไม่รู้
เธอเรามั่นใจเนาะ
คนชอบหรือว่าใครแบบว่าไม่รู้ว่าจ้างเขาหรือเปล่าเขาต้องชอบ
ชอบ คนชอบเพราะพี่ฮายเป็นคนมันๆไง
สนุกสนุกพี่สนุก
จริงๆหลังจากนั้นเนี่ยโอ๊ยพอได้ไปอยู่วงของพี่เอกแล้วเป็นไงมาไงถึงได้เริ่ม
ฮะ นี่ความบังเอิญพี่อาจจะเล่าให้ฟังว่า นักร้องรุ่นพี่ เขานัดอัดแผ่น ก็คือจองห้องอัดไปแล้วเราก็ต้องเข้าห้องอัดชั่วโมงละ500ชั่วโมงละ1,000หรืออะไรก็ไม่รู้ช่วงนั้น1,500หรืออะไรสักอย่างเขาไม่ไปอะเอกกี้
นักร้องรุ่นพี่ อุ้ยเขาไม่ไป
ไม่ไปแล้วก็ เจ้านายเห็นแล้วแบบว่าต้องขอบคุณรุ่นพี่มากนะคะที่ไม่ไป
เออเออ
เห็นแล้วแบบว่าเสียค่าห้องแล้วทำไงล่ะเพราะจองไว้แล้วคนอื่นก็มาใช้ต่อไม่ได้ก็เลยเฮ้ยอีหนูมึงว่างใช่ไหม
เออเออเออ
ลองไปใส่เสียงเพลงนี้ให้ฟังหน่อยสิเพราะว่าเราฟังนักร้องรุ่นพี่เนี่ยร้องทุกวัน
เฮ้ย เออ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 
เฮ้ยเราร้องได้ก็เลยแบบทำตัวดีๆนะเดี๋ยวอาจจะ ให้เป็นเอาเพลงเก่าๆมาทำใหม่
เฮ้ย
อุ้ยตะวันฉายแสงกันเริ่มผุดขึ้นนะตะวันผุดขึ้นเลยอ่ะ
ตอนนั้นเด็กเราดีใจไหมหรือว่าเฮ้ยเราอะไรเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต
ดีใจมากตอนนั้น อายุ17แบบเรามีความรู้สึกอุ้ยตายแล้ว เฮ้ยจริงเหรอเราทำตัวแบบไม่ยุ่งกับใครเลยตอนนั้นรุ่นเพื่อนๆเนี่ยมาด้วยกัน18คน
เออเออ
มีผัวหมดเลยกี้
เพื่อนๆอายุ17 18เนี่ยมีกันหมดแล้ว
มีหมดเลย นักดนตรีมั่งคอนวอยบ้าง
เออเออ
อะไรบ้างคือแบบว่า
แต่เรา
ไม่เหลือเลย
แต่ครั้งนั้นพี่ฮายก็ยังโสดยังซิงอยู่
ยังโสดยังซิงจนเหลือจนทุกวันนี้เก็บไว้ห้องน้ำเหมือนเดิมยิงไงชาติคิดว่าตัวเองสวยมากคืออยากเป็นนักร้องอยากมีชื่อเสียงอยากเป็นนักแต่แลกกับความ
ความโสด
ที่คุณจะต้องอยู่คนเดียว
ไม่หรอกพี่ฮายคือนอกจากที่รับคอนเสิร์ตแล้วพี่ฮายก็รับงานปักตะไคร้ด้วยใช่ไหม
มีแต่คนอยากให้ปักแต่เราก็ไม่กล้าปักกลัวฝนจะตกไม่หยุด
ไม่มั่นใจไม่มั่นใจ
จริงๆอ่ะมันไม่มีอะไรเราปักได้แต่เรากลัวว่าฝนมันจะตกไม่หยุดแล้วเราก็จะเสียไม่ปักดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย
พอได้ไปร้องปุ๊บวันนั้นเราโทรบอกคุณพ่อเลยไหมหรือว่าไง
ก็ไม่มีโทรศัพท์
หรือโทรบอกใครเออ
ช่วงนั้นไม่มีโทรศัพท์เขียนจดหมายอย่างเดียวโทรเลขอย่างเดียว
ส่งโทรเลข บอกคุณพ่อเลยไหม
ส่งไปอาทิตย์หนึ่งกว่าจะถึงบ้านอะไรเงี้ยก็บอกพ่อตอนนี้หนูได้เป็นนักร้องประจำวงพี่เอกชัยศรีวิชัยแล้วนะแล้วหนูนะก็ขาย
โอ้ เข้าใจอารมณ์เลยเนอะ
หลังเวทีขายเครื่องดื่มนะขายทุกอย่างเลยขายมาม่าM150อันนู้นนี่นั่นเขียนบอกหมดเลย
โอ้
แล้วก็พ่อก็บอกดีดีดีกลับไปบ้านเอาเงินไปให้พ่ออยู่ประมาณ10,000
ครับ
กว่าบาท
10,000 กว่าบาท
ชาวบ้านหาว่าเราไปขายตัวว่า
หุย เธอได้เยอะนะสมัยก่อนนะ
ได้เยอะซึ่งเมื่อก่อนเราได้แค่วันละ70วันละ 100 มาขายของหลังเวทีเก็บสะสมสะสมวันนึงก็มีรายได้
เออ
300-400นะคุณ
หุยเลิศนะ
เมื่อประมาณ20กว่าปีที่ผ่านมา
คุณพี่
แล้วก็หอบเงินกลับบ้านไปนะ3 เดือนเอาเงินไปให้พ่อ 15,000เขาหาว่าเราไป
อืม
ขายตัว
<laughs> อาจจะแบบหุ่นเซ็กซี่ไง
ปากชาวบ้านไม่เขาบอกมันจะไปทำอะไรได้โอ้โหเราทำไร่ทำนาปีปีงเราได้ก็ไม่กี่หมื่น
หุ่นเซ็กซี่ไง เออดูสิ อืม
นี่มันไปแป๊บเดียวทำไมมันได้เงินมาเป็นหมื่น
เราใช้ความสามารถในการร้องเพลงอะ
มันจะต้องไปขายตัวแน่นะแล้วหนังหน้าอย่างพี่จะมีใครเอาไหมเรานึกในใจนะแต่ว่าพ่อน่ะเป็นคนที่เครียด พ่อแบบพ่อโกรธมาก
เราเดินบอกพ่อเลยมาเราคุยกับพ่อเลยมาคุณพ่อคะ
บอกแล้วก็บอกว่าไม่จริงนะพ่อแต่พ่อก็คือฟังปากชาวบ้านมากอะแกก็เครียดแกก็เลยขึ้นมาดูที่กรุงเทพว่าเราอยู่ยังไง
อืม
พอแกมาเห็นแล้วแกก็สบายใจ แล้วพี่ก็ล้มลุกใช่ล้มลุกคลุกคลานไปเรื่อยๆถ้าพี่สวยนะพี่จะไม่ว่าสักคำ
คือความสามารถล้วนๆเลยนะพี่ฮายเนาะ
อารมณ์เสียกินน้ำก่อนโมโห
พี่ไม่น่าจะคลานอ่ะ
ฮะ
พี่ว่าไม่น่าจะล้มลุกคลุกคลานพี่นะล้มลุกคลุกกลิ้ง
เออ ก็ได้ให้
<laughs> ดื่มก่อนดื่มก่อนดื่มก่อน
โอเค
<laughs> จะสาดน้องนะ <laughs> ทุกวันนี้พี่ฮายมีมาทั้งหมดกี่อัลบั้มละอัลบั้ม
โอ้โหนับไม่ได้แล้วว่าพี่ลืมนับอ่ะ
จริงป่ะ
จริงๆมันเยอะมากไม่นับละ
มันเยอะมากเลยเนอะ ถึง100เพลงป่ะ
โอ้ยกว่าคุณประมาณ500-600เพลง อ่ะ
โอ้ตาย
คุณขายฉันเป็น ร้องเพลงจริงๆกับวงการมา22เพลงแล้วนะ
22 ปีนะฮะ
22 ปีแล้วนะ
กว่าที่จะแบบโอ้โหมีชื่อเสียงโด่งดังมากเลยก็คือเพลงที่ทำให้รู้จักก็คือ
เลิกแล้วค่ะ
เลิกแล้วค่ะนี่กี่ปีกว่าจะเลิกแล้วค่ะนี่มันจะดัง
9 ปีอยู่วงการมา 9 ปีกว่าจะถึงเลิกแล้วค่ะ
โห ดีนะที่พี่ไม่ท้อเนอะ
แล้วเลิกแล้วค่ะมาเอาท้อคุณแต่ไม่ถอย
ท้อคุณแต่ไม่ถอย
เออดีมากนะพี่ฮาย
คือแบบมีความรู้สึกว่าอุ๊ยเราจะต้องไปให้ถึงไปขอเขาร้องเขาก็ไม่ให้ร้องไปยืนนักร้องเต็มราคาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็ต้องตามวงคนโน้นคนนี้ทีเขาก็ให้วันละ 500อุ๊ย 500ก็ได้ตั้งเยอะ
เออเออเออ อืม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 
สารแหน่แบบว่าไปขายของ
อืมอืมอืม
อุ้ยเดือนนึงได้ตั้งเป็นแสนเป็นแม่ค้าตั้งแต่เด็ก
เออเออ
ไปขายข้าวแบบ ขายข้าวแกงอ่ะขายข้าวแกงให้ที่ห้างสีลมคอมเพล็กซ์
เออเออ เออเออเออ
พี่ไปเซ้งนะไปเซ้งร้านอาหารด้วยนะขายให้พนักงาน
อ๋อเหรอไปทำไปร้านข้าวแกงด้วย
เดือนหนึ่งได้กำไรแสนกว่าแสนกว่าได้มาประมาณ 3-4 เดือนดัดจริตไปผ่อนบ้านค่ะไปซื้อทาวน์เฮาส์ไปซื้อรถค่ะแล้วทีนี้ยังไงล่ะ
ก็แม่ตั้งแสน กำไรตั้งแสนหนึ่งใคร
ก็ใช่อะสิเราก็รู้สึกว่าเราอยู่ได้
เออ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 แล้วไงต่อ
ไปดาวสักแสนกว่าบาท200,000 กว่าบาทเราก็มีทาวน์เฮาส์อยู่เราก็เอาพ่อแม่มาอยู่ได้แล้วก็สารแหน่ไปออกรถอีกค่ะรถคันแรกอีฉัน
เออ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 
BM ค่ะ
โอ้ ย
โอ้ยเราก็ไม่รู้เห็นเขาใส่รถ
อะไรยังไงแล้วไงเกิดอะไรขึ้น
จริงๆคันแรกขับ BM เลยนะเกิดอะไรขึ้นล่ะคะประมาณ
เออเออเออ
6-7 เดือนของขายไม่ได้ค่ะเขาเซ้งต่อค่ะแล้วก็งานก็ไม่มีขับรถหนีค่ะเขาจะตามยึดค่ะ ไอ้กี้พี่เศร้ามากเลยอ่ะพี่อยากร้องไห้อ่ะพี่ขับรถหนีทุกวันเลย4 เดือนยังไม่ได้ผ่อนค่ะ
แล้วไงต่อเขาโทรมาตามเขาจะมาเอารถอย่างงี้
ตายแล้วแล้วยังไงล่ะ เขาจะมาเอารถแล้วก็ขับรถหนีเรื่องอะไรเราตื่นเช้ามาแล้วก็เอารถออกจากบ้าน
ฉันก็หนีสิคะ นี่ถ้าขับบ้านหนีได้ขับบ้านหนีนะคะ
ใช่
แล้วไงพลิกผันยังไงถึงว่าเอ้ย
เราก็ไป แล้วบังเอิญไง
ยังไงต่ออุ้ยตายละ
พอมาทำ เลิกแล้วค่ะ
เออ
เจ้านายบอกว่าอ่ะให้อัลบั้มสุดท้ายทำมาแล้ว 8 อัลบั้ม
อ๋อในระหว่างที่ขายไปด้วย
อ่าฮะ
เราก็ทำเพลงไปด้วยถูกป่ะ
ใช่อาชีพเสริมของเราก็คือขายของขายของดีกว่านักร้องอีกค่ะ
เออตอนนั้นนะ
รายได้ดีดีแสนกว่าบาท
พออัลบั้มต่อไปก็คือได้ร้องเพลงเลิกแล้วค่ะ
ได้ร้องเพลงเลิกแล้วค่ะก็บอกว่าถ้าอัลบั้มชุดนี้ไม่ประสบความสำเร็จก็คือแกกับฉันเลิกกัน
เฮ้ยเครียดเนอะ เครียดเนอะ
เครียดสิคุณ
แล้วไงพอเข้าไปร้องเพลงนี้
เลิกจริงๆเขาเลิกจริง ก็คือเดือนแรกยังนิ่งอ่ะนึกออกว่าเฮ้ยเทปตอนนั้นเป็นเทปไงเป็นเทปคาสเซ็ต
มี เออ เขาปล่อยเพลงเลิกแล้วค่ะหรือยังล่ะ
ปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้วเหรอ
ปล่อยตอนตี 3ตี 2แมวยังหลับอ่ะ <laughs> ช่วงนั้นถูก 5,000 5,000เพราะคือ
ปล่อยแล้วปุ๊บไปทำคลื่นวิทยุ
ช่วงถ้าช่วงกลางวันนี่มัน 15,000 20,000 เจ้านายไม่มีตังค์จ่าย
เออปล่อยตอนตี 3 เออ
ก็เลยไปปล่อยตอนตี 2ตี 3ยังไงล่ะ
ยังไงล่ะแมวหลับหนูหลับนะ
<laughs> แมวหลับหนูหลับ
<laughs>
แล้วทีนี้ตลกเอาไปเล่นคาเฟ่
เออ
ตอนนั้นไปช่วยน้ำท่วม
อืม
เพื่อนพึ่งพา เป็นโครงการของ
สภากาชาดไทยเหรอเพื่อนพึ่งพายามยาก
เออ พี่ก็ไปร้องแล้วไปนั่งรอเมื่อไหร่จะได้ร้องสักทีปล่อยเพลงไปประมาณเดือนครึ่งละ
อืมตอนนั้นโอ้โห
เทปออกวันละ 30ม้วน
โอ้โหเครียดเนาะ
เครียดสิคะ
เออ
แล้วทีนี้ขึ้นตั้งแต่หัวค่ำจนถึงตี 2ยังไม่ได้ร้องเลยเพราะว่าคิวต้องรอคิวคนอื่นขึ้น
อืมอืม
เราเป็นตัวเล็กๆไง
อืมอืม
เป็นตัวมดตัวปลวกนะเขาจะให้ขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้อย่างเงี้ยก็ไปนั่งฟังเขาตลกขึ้นประมาณ6-7คณะเอาเพลงเลิกแล้วครับไปเล่นทุกคณะเลย
ตอนนั้นนะเออเนาะเนาะ จ้ะ เฮ้ย
ก็เลยแบบอ้าว ทำไมเขาเอาเพลงเราไปร้องทุกคณะเลยล่ะ
เออแล้วทำไมเรายังไม่ได้ร้องขึ้นไปข้างบนเลยอ่ะ
ทำไมเรายังไม่ได้ขึ้นเนี่ยเขาบอกเจ้าของเพลงก็มานั่งอยู่นั่งตัวดำเป็นปลิงอยู่หลังเวทีตาปิ๊บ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  ตัวเรามินเมี่ยงเลยพี่ตัวเล็กมากตอนนั้นน่ะ
เออเออเออ แล้วเจ้าของเจอพี่ตลกเนี่ยเขาเห็นเราเขารู้ไหมว่าเราเป็นคนร้อง
เขารู้เขาบอกนี่ไงเอาทำไมไม่เอาขนนกมาอะไรมาเขาก็พูดกัน
อ๋อ เออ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 
พอหลังจาก น้ำลดประมาณสัก2 อาทิตย์ค่ะคุณค่ะ รายการทีวีติดต่อมาค่ะอุ้ย
สวรรค์มาค่ะ
เทปจากออก30ม้วนก็เพิ่มมาวันละ200 500 700 1,000 10,000อุ้ย โอ้ my god
เหมือนแบบว่าชีวิตแบบ
มันพลิกอย่างนี้เลยอ่ะไอ้ที่พลิกเลย
พลิกเลยเนาะพี่ฮายชีวิตจริงๆนะ
เนี่ยต้องขอบคุณต้องมันอยู่ที่วงการตลกด้วยนะจริงๆนะตรงนี้ถ้าใครเอาเพลงเราไปล้อไปเลียนเนี่ยมันก็ทำให้คนได้รู้จักเรามากขึ้น
เหมือน ใช่ใช่ อืม ต้องบอกว่าพี่ฮายนี่เป็นศิลปินที่อดทนมากๆเนาะ
โอ้ไม่ทนไม่ได้นะ
เกือบ 9 ปีนะ
ซึ่งคนอื่นเข้ามา 2-3 ปีเขาก็ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะ
อืม 9 ปีแล้วแบบพี่ฮายก็ไม่ท้อด้วยเพราะนั้นเป็นตัวอย่างที่ดีนะคุณผู้ชมใครที่แบบกำลังท้อๆอยู่นะดูพี่ฮายไว้เห็นไหมกว่าจะประสบความสำเร็จ
ความที่ความคำโบราณเขาบอกว่าความอดทนอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ใช่
จริงๆถ้าเราทำอะไรเรามุ่งมั่นกับมันแล้วเนี่ยสักวันมันต้องประสบความสำเร็จ
จริงๆนะฮะเดี๋ยวให้พี่ฮายพักแป๊บหนึ่งนะฮะเข้าห้องน้ำแล้วก็เดี๋ยวหาน้ำเย็นๆให้พี่ฮายนิดนึงนะฮะ
ดื่ม
<laughs> ให้พี่ฮายนั่งสมาธินิดนึงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวฉันเนี่ยขอนวดเส้นคลายเส้นตรงนี้นิดนึงนะฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อกับเอกกี้เมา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 